จากป้ายแดงราคา 1 ล้าน ตอนนี้เหลือแค่ 559,000 บาท ที่ประหยัดไปเลย 500,000 บาท แต่พิเศษสุดๆตอนนี้ผมทำราคาใหม่ ผมขายให้พี่เลย 539,000 บาท แต่ถ้าพี่ดูคลิปนี้มาพี่ลดไปอีก 20,000 เหลือ 519,000 บาท แต่ต้องบอกว่าดูคลิปนี้มานะ ถ้าไม่ได้บอกก็ 539 ได้อะไรไปดูกันเลย Toyota C-HR นะครับ ปี 2018 สีขาวไข่มุกนะครับพี่คันนี้นะ พี่จะได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคันนะครับ คันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะครับ ขอบ 17 นะ แล้วก็ได้พี่ได้ยางใหม่ ยางใหม่ป้ายแดง ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยยางป้ายแดงนะ ภายในนะครับพี่จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวEntry นะพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มีจอพร้อมกล้องถอยนะครับ จอนี่ค่อนข้างเร็วนะไม่ delay เลย แล้วพี่จะได้cruise control เลยนะ เวลาพี่เดินทางไกลพี่สามารถตั้งได้นะแล้วแต่ขับก็ สะดวกสบายมาก รถผู้บริหารสุดหรู ด้านหลังก็ถือว่ากว้างครับใช้ได้ ขาวเดิมๆเลยนะพี่คันนี้สวยมาก ภายในเอี่ยมมาก คันนี้ไมล์อยู่ที่ 130,000นิดๆด้านหลังนะครับ มีกล้องถอยนะ มีกล้องถอยแล้วก็มีเซ็นเซอร์อย่างที่ผมบอกนะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยคันนี้ปลอดภัยมาก ใครใช้ไม่ต้องห่วง ที่ใช้ขนของสะดวกสบายนะครับ กว้างมาก แล้วก็สามารถพับได้นะ เบาะนี่พับได้ ถ้าพี่จะขนของพี่พับลงได้ แล้วคันนี้เดิมๆพี่ดูน็อตทุกตัวไม่มีขยับ รถตัวใหญ่พี่ต้องซื้อรถเดิมๆสวยๆนะ อย่างนั้นไม่ work ยางก็ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับ ยางใหม่ ยางใหม่4เส้นพี่ลองดูฝั่งนี้มั่ง เดี๋ยวนะ คันนี้ขายอยู่ราคาใหม่นะครับ539นะอันนี้ราคาเก่านะ นี่นะ599ก็ไม่ได้ขายแล้วนะตอนนี้ขาย539แต่พี่ดูคลิปนี้มา519นะอย่าลืมบอกนะมาจากคลิปนี้ สวยไหมนี่คือรถเดิมๆนะครับพี่ดูนี่อ่ะดูน็อต นี่นะครับทุกอย่างครบมอกก็ยังมีนะ ครบนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ พี่ดูเครื่องเนี่ยมี mark ยังอยู่เลยรถเดิมแค่ไหนเนี่ยพี่ mark อยู่ครบครับ mark น้ำปัดน้ำฝนอะไรก็อยู่ หมด mark นะมี mark หมดเลย สวยมากนะคันนี้สนใจนะครับทักเข้ามาที่เพจของศิริพรธุรกิจยนต์นะพี่ทักมาได้ทุกเพจเรามีบริการนะครับไปส่งรถถึงหน้าบ้านมีไฟแนนซ์เป็นอย่างที่นะครับแล้วก็ภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายของเหลวเราจัดการให้พี่ให้จองเข้ามา 1,000 บาท แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการออกเลยสนใจพี่ทักเข้ามาได้นะขอบคุณครับ